ปากกาแท่งละ 20 บาท ด้ามละ 20 บาทนะครับ 20 บาทนี่คือ 2 คะแนนนะคุณแม่
เบอร์9 ค่ะ
20 บาท
ถ้าเดิน
2 คะแนน ถ้าดินสอ 1 กล่อง 100 บาทจะได้ 10 คะแนนนะฮะ
เอางี้ดีกว่าเพราะว่านางงามเราใส่ส้นสูงถ้าเกิดว่าอยากจะให้คนไหนเอาให้ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่บนเวทีได้เลย นะคะ
เอางี้ครับคุณแม่เพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวเชิญนางงามตั้งแต่หมายเลข1นะครับ เดินลงมาเรียงมาอยู่ชั้นล่างเลยนะครับเชิญเลยครับ เดินเลยครับ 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 เดินเลยครับ
เอาละเพื่อความใกล้ชิดนะครับ
ปากกาดินสอมาได้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับ
ไอ้นี่ไอ้สี่เหลี่ยมนี่คือเปิดเด้อ
ที่สุดท้าย บาท 10 คะแนน
เวลาบีบก็เคลื่อน เวลากับเจ้าไอ้นั่นเด้อ
น่าจะหมดหรือยังฮะ หมดหรือยังครับนับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2ยังมีมาอีกอยู่ ให้เราบอกกันเนาะ หมดเวลาครับ ลำดับต่อจากนี้ไปเราจะประกาศ 3 รางวัลนะครับ ให้กับธิดาศรีโคตรบูรณ์นะฮะ
ตอนนี้เรียนเชิญนางงามขึ้นบนชั้น2เลยดีไหมคะเรียนเชิญครับเ
ได้ครับเดี๋ยวนางงามขึ้นมาบนชั้น 2 เลยนะครับ
พื่อความสวยงามค่ะ
หลังจากประกาศตำแหน่งทั้ง 3 ตำแหน่งแล้ว พวกเธอเหล่านี้ก็จะกลับนะครับ ไปแปลงร่างเป็นผู้ชายนี่คุณแม่แบบนี้ คุณแม่สิลงไปน้ำเพลินบอ
เหลือเวลาอีกประมาณ50นาทีนะคะเหลือเวลาอีกประมาณ50นาทีเท่านั้นเอง
เดี๋ยวขอเชิญนะฮะตัวแทนนางงามนะอดีตนางงามนะธิดาศรีโคตรบูรณ์ปี 2555 นะฮะคุณชลัดรัตน์นะฮะจันทรังสีน้องใบไผ่นะคะแล้วก็คุณเพชรดาราวันประเสริฐนะฮะน้องจิ้งหรีดนะฮะเรียนเชิญข้างบนนะฮะเดี๋ยวให้เกียรติมอบรางวัล ขอบคุณครับ
อันนี้คือนางงามปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ไปยังคะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อเชิญพิธีกรด้านหน้าค่ะเชิญค่ะ
อันถ้าสมมติเฮาเคลื่อนเฮาปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวครูมันจะไปตัดต่อเอา